เฮ้ยมาเจ็บมาเจ็บเข้าก่อนมังกรหลบมังกร
เปรมเปรมออกเลย เฮ้ยไม่ใช่เปรมรอให้ก่อนคืนคืนให้เปรมเออ
เปิดให้เปรมเปรมให้ครูแบงค์
ตื้อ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 
เปรมให้
การ
เอก้าไปแทน
เออ
สวัสดีครับโค้ช
ครูแบงค์เปรมมาแทนก้าคนต่อไปน้องคุณมา
สวัสดีครับผมผู้ชม วันนี้เรากลับมา
เปรมรับบอลจากน้อง
ฟินดาก็มาอีกครับผม
เออเบิ้ลคืน
ไปถ่ายคลิปกันครับผม
คุณนะ
ก่อนทัช
นี่ เอาให้ชัวร์ก่อนค่อยจ่ายเบิ้ลคืน
ให้เบิ้ลก่อนฟันเบิ้ลคืน
เอมังกรเบิ้ลออกข้าง
ซ้าย
เปลี่ยนตำแหน่ง
ดีมาก
เปลี่ยนตำแหน่ง เอตอนเปลี่ยนตำแหน่งก็อย่าวิ่งตัดลายบอล
ดีมากเบิ้ลกับมังกร
ดีเอ้ยหลายรอบแล้วให้มันให้มัน smooth กว่านี้นิดนึง
ก่อนคืน ออกขวา ออกขวาเออ
โอเค
ไปแทงไปนู้นมา
เปลี่ยนตำแหน่ง ให้มัน smooth หน่อยข้างหลังพร้อมหน่อย
อึ๊บคืน
ทิศทางทิศทาง
คืน
โอเคเปลี่ยนตำแหน่ง
อือ เออไป
เยี่ยมมากฟาน
โอ้โห
แต่บอล
อึ๊บ
ใส่บอลมาข้างหน้าดิเองชอบให้บอลเดสอะ
ไป
แก้ไขลุกเร็ว คืนกูแบงค์
ทางโน้นทางโน้น
อ้าวโทษทีโทษทีเปลี่ยนตำแหน่งคืนเก็บอยู่หน้า marker ดิทำไมพวกเองชอบอยู่หลัง marker มาอยู่ข้างหน้ามันดิ เอ้น้องคุณพร้อมขึ้นมาเลยคุณ
โน่นโน่นเจฟาน ไม่ใช่เจฟานเก้า เอ
น้องคุณ
มีสมาธิหน่อยดูคนหน้าหน่อยว่าเขาไปทางไหนลูก
คืนออกข้างเปลี่ยนตำแหน่ง
อย่าซ้ำ มาอึ๊บ
เข้มไม่อยู่ข้างหน้าอีกแล้ว
marker คู่คู่ต่อสู้เราต้องชิงเล่นอยู่ข้างหน้า
ออกไหนเข้มกระโดดตบสิบที
เข้มไปนู่น
หยุดก่อนกระโดดตบไปสิบที ชิงกับตรงกลางแค่กี่ครั้งครั้งเดียวสมาธิไม่ค่อยดีเลยเอาเริ่มใหม่เลยให้ตรงกลาง
ไอ้มังกร
ให้กลางเบิ้ลคืน ทำไงต่อ
ก่อน
โอเคเปลี่ยนตำแหน่ง
เออ ก่อนคืนไป
โอเคข้างหลังอ่า แป๊บนึงขอเพิ่มนิดนึงนี่ พอบอลอยู่ออกข้างแล้วเนี่ยคนข้างหลังเนี่ยไม่ยืนรอแล้วแต่ขอให้ บอลเรียกบอลหน่อยโอเคป่ะถ้าใครไม่เรียกโดน
นี่นี่เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อนเข้มก่อน
เริ่มใหม่ก่อนโอเค
เข้มคืน
คืนข้างหลังว่าไงบอลฟินพร้อมเรียกบอลพร้อมรับบอลเออ
อึ๊บ บอลอึ๊บ
ก้าวต้องเรียกด้วยนะดูด้วย timing ไหนที่บอลจะมา โอเคน้ำหนักบอล
โอ้โห
แก้ไขมาเต็มแก้ไขมา
บอล
เออเรียกบอลไว้ ให้เลย ไงต่อ
ไอ ไอข้าวครัวกลางตัวหลังกัน
เฮ้ย
บอล
ดีมากฟานแต่เสียนิดเดียวไม่อยู่หน้ามาร์ค
เอาบอลด้วยนะบอล
โอเคเจฟพอเจฟานไปมังกรมัน standby ข้างหน้าเลยลูกโอเคแล้วพร้อมเรียกบอล
ไป บอลเร็ว
โอเคเออ
ดี
น้ำหนักทิศทางนาทีเดียวไป
ดี เร็วโอ้โหเจฟานยืนขาตายอ่ะ
โอเค
ดีไปขวา
โอเคไป standby เปลี่ยนตำแหน่ง
ไปขวาบอล อึ๊บ
แตะออกข้างแสดงว่าแตะออก ปึ้งเกมังกรต้องเร็วกว่านี้ อ่า double touch double touch สับแล้ว double touch สับแล้ว double touch โอเค บอลอยู่ข้างหลังมอฟฟิน ท่าสุดท้ายมาท่าสุดท้ายเดี๋ยวเล่นหนึ่งหนึ่ง
เย้
สับ double touch ให้มันชัดเจนหน่อยเข้มให้มันปึ้งปึ้งหน่อย ให้ไม่ชัดเจนคู่ต่อสู้ก็ไม่หลงอ่ะ
ดีว่ะเจฟาน
ไม่จะบาน จะบาน ทำอะไรอ่ะ เจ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 มันยิ้มให้อยู่เจเจมันยิ้มให้อยู่
ผิดข้าง
ไม่ผิดหวัง
สับออกเข้มเข้ม turn ออกไม่ใช่สับ
เมื่อกี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ โอ้ยพูดมากว่ะ เดี๋ยวรอ
เจฟานจูจูนะจูจู
โอเคคลิปนี้ผมจะทำให้เจเจรู้ว่าผมเก่งแค่ไหน
นะ เข้มทำผิดเข้มไม่มีมา
รอถ่ายได้เลย เดี๋ยวผมรอคิวนี้ก่อน
เข้ม double touch ว้าว ข้างในอ่ะสับแล้วข้างซ้ายมั่งแสดงว่าต้องย้ายซ้ายสับ
ไม่มีผิดหวัง เฮ้ย
เฮ้ยเจบานสับถูกแต่ออกผิด เจบานสับถูกแต่ออกฝั่งซ้าย เอ้ยยังไงเข้มซ้ายสับโน่
อีกฝั่งหนึ่ง
ถูกและ double touch ถูกต้อง
ตับซ้าย
เจฟานเร็วกว่านี้นิดนึง
เออ
เจฟานทำสวยแล้วแต่ขอก่อนถึงหน้า marker
เนี่ยอาบูผมทำได้อาบู
ขาซ้ายสับ
ไม่แบบอาบูเจเจ
อ่ามาเป็นทำที่น้องดู ทำได้อยู่
เฮ้ย
เอ๊ะเลยเอ๊ะเลยคนต่อไปนาทีนึงไปสองนาที
นี่หน่อยเร็ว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 
หลังเดินออกซ้ายใช้ขาซ้ายใช้ขาด้านในของขาซ้าย เอ๊ะเจฟานจะพูดคู่เจเจมาเอาตัวให้เจเจแล้วก็พลิกหัวเรื่องถูกต้องเก็บ นี่เอานะไปคู่ต่อสู้มาเล็กนะคู่คู่ให้ ไปคนที่อะไรไม่ขอที่นึงขอไปสวยถูกแล้วถูกแล้ว ที่มา แวนโอเคตอนที่มา ไปวิ่งที่มาไปชน ที่มา ที่มาที่มาไปที่มา ไป เดิน แวนกูแวนคนโอเค stop แข่งผมแข่งเลยสามคนแรกที่แบงค์คิดว่าสูสี มังกรเอ็มไปเบอร์สอง เก้า ไม่ต้องเข้าไปใกล้ครูแบงค์มาก โอเค ไป
ยิง
อุ้ยอุ้ยนี่คือการเปลี่ยนบอลระดับโลกครับ นี่คือการเปลี่ยนบอล
อย่าล็อกอย่าล็อกเดี๋ยวฟาวอย่าล็อก อ่าโดนจากรับเป็นลุกนะ ขาไปเรารู้ดิว่าเขาต้องวิ่งมาตรงนี้แล้วอ่ะ
ลบลบลบ บอลบอล
อ่านว่าเขาจะพลิกฝั่งไหนอ่านว่าจะพลิกฝั่งไหนโอเคบังบังเล่นต่อ
เฮ้ย
เอ้ยมาเอาเรื่องนะ
อย่าโอเคถ้าเหนื่อยต้องทำยังไงเหนื่อยเอาตูดบัง เอาตูดบังแขนพอหายเหนื่อยพลิกอย่าให้เขาเข้าถึงส่งตูด
ฟังแล้วต้องย่อด้วย
โอเคมังกรพลิกไปหาเขาเขายืนเฉยๆเลยมังกรต้องพลิกออกซ้ายหรือขวาโอเคไหม
เฮ้ยลุกขึ้นมาทำไม
เจฟาน
เปม
เขาจะเล่นกันแล้วเอาเล่นอะไรผมจะนอนผม
หัวจะ
ไปไปไหน
จะ พักร่างก่อนพักร่างกาย
เก้า
ต้องฟื้นฟู
อ่ะ
ทำอะไรครับ
ฟื้นฟูร่างกายครับ
ตรงไหน
ตัวหลังครับ
อะไร
เอาไว้บังบอลครับ
ล็อกหนึ่งที เวกัส โป้ง
ระวังกันด้วย โยกยิง
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งโอ้
ลุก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 
เจฟานไม่สนใจเลี้ยงยิงไม่ออกเล่นต่อเปรียบ
เก็บ
เปรียบมากับรองเท้า อัดยาไปกันจริงไหมยังไง เอาเลย เว้ยสองสอง เว้ยสองสอง
ยังมา
ส่งให้มังกรมังกร สองเว้ย เว้ยสองสองสอง ไม่รู้ดีนะ ไม่ ไป
ก็อยากให้ให้
ไปไป
ไม่มีต่อ ไม่มีต่อแต่ว่า
เฮ้ย
ยิง
ใครเล่นอ่ะ
กูไปโป้เล่นเลย
เออคุณโป้เล่น
เขาติดแล้ว
ระวังด้วย
ยิน
โอ้เป็นคนหนึ่งเลย
ไปไหนแล้ว
อันนี้หลังละ
อานิน
อันนี้สองให้คุณแป๊บ
อานินใหญ่กว่าเขาใหญ่
มองบอลไม่เห็น
ระวังน้องด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยมา
อย่า
ระวัง
มันอยู่แล้ว
เตะมั่ว
ไปดิค่ะ
ระวังด้วยระวังด้วย
ตามไป
พี่เป้า โอเค
ไม่เล่นอ่ะ ทำไมอ่ะ เอ้ยขอเป็นโกเฉยเลย
เล่นเลย ปล่อย
มาวินเจอฟูปิโป้กระแทกล้มแน่
เอาสอง
เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สวยฮานินแค่ไปฮานินพาร์ทได้ไหม
ให้หลังที่หลัง
พาร์ทไหมพาร์ทไหม
เบอร์เจ็ดเข้าเบอร์เจ็ด เฮ้ยเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเข้าก่อนเออ โอ้นี่ลูกสุดท้ายแล้วนะ มองสวย เบอร์เจ็ดยิงให้ได้โอ้ย
โอเค
โอ้ย ต้องการเข้าไปช่วย เออ เขาจริงอ่ะ หอยต้องการเข้าไปช่วยมาวิน
เก้า
ไอ้ฟานไอ้ฟานไอ้ฟานเดี๋ยวก็หน้าแหก
โอ้ วินไปวิน
เก้าปิดตัวเดียวพอ
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
สวย
เติมเติมมาแล้วเติมมาเติมมา
ไม่ไหวแล้ว
จุดโทษ
ใครจะยิงยิงเลย จะยิงเหรอ
ไป
ไปไปขอยิงดิไป
รับเองเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ให้น้องเล็กยิงก็ได้
น้องอยากกินน้องน้อง
ข้างหลังระวังโดนบอลนะ
ไปกินแรงยิงเลย ไปกล้าเป็นประตูไหมเนี่ย
เฮ้ย
ตีมาดิ
ตุ๊บ
ไปเลยไปเลย
มาวิน มาวิน
ไม่คมไม่คม
มาวินเป็นโกเลย
เอาหน่อยสุดเลย
ได้ได้เลย
ปิดหน่อยปิดหน่อย
มาวิน เก่าสองอันนี้เติมดิ เอา
ช้าดิช้า
เยี่ยมมากอันนี้ย้อน ยิง
บังบังบัง
ไปดิก้าวขึ้นไปดิ
ปล่อย
โอ้ย
เฮ้ย
ลักต้นเอไว้
เยี่ยมมากแน่นอน
เต้นต้นเอไว้ต้นเต้นฮาดิไอ้บังเต้น
หลังลอยหลังลอย
โคตรกว่าโคตรหนึ่งล้านอินฟินิตี้ ขอยโคตรของโคตร
มายืดกัน
หนึ่งเพนนิน จ้ารวยต้อง แหลมแหลมมากแหลมมาก อู้ปัก แล้วก็จะใส่
รถ
แม่บอกทำยอดเยี่ยมเลย ใช่ไหม
มาอย่างยาก
ถ้าหญ้าเทียมก็จะเรียบ
แต่มาที่เขา
ไม่เอายา
ยาเทียมก็ดีอยู่นะครู
มันมันไม่เหมือนหญ้าเนี้ยมันสามารถนั่งตัดแต่งได้ ไม่เอายานี้เปลี่ยนหญ้าเลยไม่เอายา
อ่าทั้งหมดแถว
ตรง
แถว
ตรง
เป็นตรงเลย อีกสักยี่สิบทีก่อนกลับบ้าน อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า ก็มีอย่างเดียวมามาเล่นบอลเล่นให้สนุกไม่ต้องซีเรียสบางทีเลเวลมันก็เหมือนเราเล่นเกมแหละฮะเหมือนเราเล่นเกมออนไลน์แหละเราเข้าไปในเล่นเกมมันมีทั้งทั้งทำไมคนที่มีเลเวลเยอะกว่าเราน้อยกว่าเราใช่ป่ะก็เหมือนเรามาเตะบอลนี่แหละน้องบางคนเลเวลยังน้อยอยู่หรือ weight อายุยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียส การให้กำลังใจกันในการเล่นบอลเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะด่ากันเมื่อไหร่เกมก็พังเมื่อนั้นทราบไม่ทราบ โดยเฉพาะฮานินวันนี้ฉุนเฉียวมากเลย ทะเลาะกับแฟนมาหรือเปล่า
เอ้ยใช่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 
โอเคทั้งหมดแถว
ต้อง
แล้วก็เจฟานเหมือนเดิม ตื้อเจ็ดดาว skill พิเศษ
ระดับยู
ทั้งหมดทำอ่ะมาวิน
อาร์
นัก
อะไร
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุ
ขอบคุณครับ
ณครับคุณครูแบงค์
โค้ชแบงค์
นักนักกีฬาทั้งหมดเลิกแถว หนึ่งสองสามก็เท
ทีละก้อนเลย
แท็กมือมา มาเลยอันนี้นู่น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 มาสิ
โตแท้ มาดิ
ไม่ไม่ใช่นักกีฬา
เอาเดินมาสิลูก
วีการ
เดินเดิน
การเดินมาสิ
เดินดิ การ
แต่มือโอเค
สงสัยน่าจะรีบกลับ
ก้าวมา โอเคเร็วหน่อยอ่ะ
เจ็บเล็บขบ
ฮะ
เจ็บเล็บขบ
ทำไม
ลูกแรกถ้าถ้ามันไม่ไอ้นะถ้ามันไม่ถูกล้มเนี่ยลูกอะไม่เข้า sorry
Sorry
sorry น้องชาย sorry
มารีโบ มาเที่ยวสุโข
sorry sorry
พี่ชายสุดที่รัก
น้องชาย
Sorry โบ
sorry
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 เพื่อนคุณ sorry
sorry ที่รัก วันนี้เราปิดคลิป ปิดคลิปมัน
มอร์ฟีเป็นอะไรอ่ะ
เราจะมาปิดคลิปด้วยกันยกกล้องไปตรงโต๊ะ
ไปแล้วพรุ่งนี้สอบ
ไป เอ๊ะ
ตั้งก็ตั้งก็ไป
ไปเถอะไปเถอะ
เถอะ
เด็กสว่างไปเลยเด็กสว่าง
ไปเถอะเร็วๆไป